สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง H4P กับผมเบ วันนี้เรามีข่าวข่าวแวดวงเกมมือถือกับเกม Battlefield Mobile ปีนี้ Battlefield ประกาศลงตลาดเกมมือถือกับการเปิดตัว Battlefield Mobile Battlefield Mobile คือเกมมือถือ FPS ที่มาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยแบบคอนโซล โดยเกมจะเน้นเล่นเป็นทีม คุณและทีมของคุณจะทำการต่อสู้บนแผนที่ มีโหมดดั้งเดิมที่คุ้นเคยสำหรับผู้เล่นเก่า และมีโหมดใหม่ๆเพิ่มขึ้น ผู้เล่นจะสามารถสร้างแปลนอาวุธ ปรับแต่ง รวมไปถึงการควบคุมยานพาหนะต่างๆ เช่น รถถัง รถ ATV ทำลายสิ่งก่อสร้างในสนามรบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างเต็มที่ ด้วยสนามรบที่โคตรกว้าง ที่คุณอาจจะตายแบบงงๆในดงตีนได้ ทีมงานระบุว่า ผู้เล่นจะได้สัมผัสสถานการณ์สุดดุเดือด พร้อมฉากระเบิดแอคชั่นที่โคตรโอเวอร์ ที่เป็น signature ของเกมตามแบบคอนโซล ตัวเกมยังคงเน้นไปที่ทีมเวิร์กทีมย่อย และการเล่นเชิงกลยุทธ์ ผ่านแต่ละคลาสตัวละครที่มีให้เลือกทั้ง Assault Support Medic หรือ Recon และเกมนี้จะมีระบบกาชา สุ่มอาวุธ skin อุปกรณ์เฉพาะคลาส และอื่นๆ Battlefield Mobile จะเริ่มเปิดทดสอบเฉพาะ Android ในช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายนในเซิร์ฟอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์พร้อมกับขยายเพิ่มโซนทดสอบในอนาคต